ซื้อสลากออมทรัพย์ทกสชุดคุณแผนมรกต2ล้านบาทการันตีผลตอบแทนรวม57,200บาทเหมาะกับใครนะครับและให้คุณได้ลุ้นรางวัลที่1มูลค่า40ล้านบาทในทุกๆเดือนตลอด24งวดนะครับหรือ24เดือนด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะแคมเปญเด็ดจ,จากธนาคารทกสนะครับฝากหน่วยละ2,000บาทเท่านั้นเอง ฝากกดไลค์ like, กด s ับสไคร b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยหึ่งแบบจัดเต็ม40ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับฝากครบ2ปีรับดอกเบี้ยหน่วยละ19บาทหรือ0.475%ต่อปีเปิดรับฝากตั้งแต่17ตุลาคม2568เป็นต้นไปหรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะฝากกดไลค์กด s ับส c r i b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากสลากออมทรัพย์ทกสชุดขุนแผนมรกรผู้มีสิทธิฝากบุคคลธรรมดาอายุ7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลส่วนราชการมีถินที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากรับฝากหน่วยละ2,000บาทฝากผ่านแอปพลิเคชัน baac mobile และเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2568เป็นต้นไปอายุการรับฝาก2ปี ครบกาหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝากดอกเบีย้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบีย้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกําหนดระยะเวลาการฝากสองปีจะได้รับดอกเบีย้ยหน่วยละ19บาทคิดเป็นอันตราดอกเบี้ยร้อยละ0 4 7 5%ต่อปีทกศจะโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ที่ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลักออมทรัพย์40บาทต่อหน่วยถอนคืนได้1,960บาทต่อหน่วยผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบี้ยเพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับจำนวนเงินรางวัลน,นะครับต่อครั้งประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่อง,งวดมีจำนวนสูงสุดถึง1,5670รางวัล เป็นมูลค่ารวม72ล้าน250,000บาทโดยประกอบไปด้วยรางวัลที่1แบบเสี่ยงหมวด1รางวัล40ล้านบาทรางวัลที่1งต่างหมวด4รางวัลรางวัลละ1น0 0ล้านบาทรางวัลที่2หมุน3ครั้ง15รางวัลรางวัลละ5 0,000บาทรางวัลที่3หมุน10ครั้ง50รางวัลรางวัลละ3 0 0 0 0บาทสลากออมทรัพย์ชุดคุณแผนมรกรดล้านบาทจะรับ2,000หน่วย2,000นหน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัล นะครับหมุน2ครั้งนะครับจำนวน2ตัวนะครับสี่หมายเลขนะที่ถูก4หมายเลข200รคูณสก็800บาท800ร้คูณยีก็19,200บาทครบกำหนดจะได้ดอกเบีย้ยหน่วยละ19บาทนะครับ19บาทคูณสองพหน่วยเท่ากับ38,000บาทนะครับรับดอกเบีย้ยไปเลย 2,019บาทคูณ2,000หน่วยเท่ากับ4 3 8 0 0 0บาทบวกดอกเบี้ย19,200บาทเป็น4 5 7 2 0 0บาทเอาเฉพาะผลตอบแทนก็คือดอกเบี้ย38,000บาทบวกกับรางวัล19,200บาทเป็น57,200บาทนี่คือที่มาของตัวเลขนี้นั่นเองอันนี้ได้100%นะครับและใครมีโชคอาจจะได้รางวัลอื่นๆอีกนะครับก็เป็นไปได้ พอขบูนข้อมูลจากตัวธนาคารทกศออมาในที่ด้วยนะครับใครอยากที่จะลุ้นกันว่าถ้าจาก2ล้านเป็น4ล้านเป็น5เป็น6ล้านเป็น8ล้านเนี่ยจะถูกรางวัลเท่าไหร่เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันจะมากันในทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นลังใจด้วยก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออก เอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงคชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0สนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับ2แสนถึง5าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุมบัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสมมีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆๆจนสุดท้ายไม่เหลือสนะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ